วิเคราะห์รูปร่างก่อนชก ONE Fight Night สิบเก้า ครับ สวัสดี เอฟ ซี แฟนมวยทุกท่านเข้ามาแล้วขอคนละหนึ่งไลค์เป็นกำลังใจให้กันครับ คู่เอกชิงแชมป์โลก มวยไทยรุ่นแบนตัมเวทน้ำหนักไม่เกิน หนึ่งร้อยสี่สิบห้า ปอนด์แฮกเกอร์ตี้ชั่งได้ หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ ปอนด์ครับ ส่วนโลโบชั่งได้ หนึ่งร้อยสี่สิบสี่จุดห้า คู่นี้ก็เป็นการจัดอันดับตาม ranking ครับ ซึ่งมันก็ถือว่าเหมาะสมแล้ว เพราะว่าโลโบไฟต์ล่าสุดนะครับ แกชนะเสมาเพชรมานะครับฟิลิเป้โลโบเนาะ ส่วนแฮกเกอร์ตี้ก็เพิ่งชนะฟราบิซิโออารันเดมาและก่อนหน้านั้นก็ชนะน้องโออาม่ามวยไทย ซึ่งพอประกบแล้วคู่นี้เหมาะสมสุดนะครับตาม ranking เลยไม่ต้องไปโดดไม่ต้องไปอะไรทั้งสิ้น คือหลายคนก็มองว่าแฮกเกอร์ตี้ได้เปรียบครับถามว่าได้เปรียบจริงไหมในเรื่องของชั้นเชิงฝีมือผมเองก็มองไปตามหลาย ๆ คนนั่นแหละครับแล้วผมเชื่อว่าทุกคนที่เข้ามาดูคลิปนี้หรือว่าอยากจะวิเคราะห์คู่นี้ก็คงวิเคราะห์ไปในทิศทางเดียวกัน หากดูตามฟอร์มหลังแล้วก็จัดเจนฝีมือของฟิลิเป้ฟิลิเป้เขาเป็นมวยประเภทที่จะบอกว่าเป็นมวยบู๊ก็ได้ครับแต่จริงๆเขาไม่ได้บู๊มากเขาจะมีชั้นเชิงนะครับไม่ได้เดินเข้าไปมั่วๆนะครับไม่ได้ห้าวเป้งไม่ได้เดินบู๊เดินแหลกนะครับก็จะมีจังหวะฝีมือรอดักจังหวะแล้วก็มีจังหวะต่อยหมัดอาวุธสำคัญของเขาก็คือหมัดนะครับไม่ว่าจะเป็นไฟท์ที่เขาชนะรถเหล็กหรือชนะยอดพนมรุ้งเขาชนะมาได้ด้วยความแข็งแกร่งแข็งแรงแล้วก็จังหวะดักออกหมัดที่คม ส่วนการที่เขาแพ้น้องโอนะครับก็เป็นจังหวะพลาดนะครับเพราะว่าของมันก็โดนกันได้อย่างที่บอกนวมเล็ก แล้วก็ไฟท์ที่เขาเจอกับเสมาเพชรทำให้เห็นว่าเขาเก่งขึ้น เก่งขึ้นมาในนี้ก็คือเรื่องของร่างกายครับร่างกายเขาถึก ร่างกายเขาแข็งแกร่งครับแม้ว่าจะโดนไปก่อน แต่ว่าถ้าไม่หนักจริงเขาก็ลุกขึ้นมาแล้วก็อัดเสมาเพชรจนน็อกไปเลยในไฟต์นั้น ส่วนโจนาธานแฮกเกอร์ตี้ก็จะเป็นมวยประเภทฝีมือที่ได้ทั้งรับและก็ได้ทั้งรุกนะครับบุกก็ดีนะครับรับก็ดีสำคัญคือเขาเป็นมวยที่ชั้นเชิงหลักเหลี่ยมดีนะครับอยู่วงนอกเตะได้นะครับชิงจังหวะเตะได้ดี แล้วก็สำคัญที่เขาเหนือไปกว่านักมวยไทยคนอื่นๆนะครับก็คือเขาต่อยหมัดได้เพราะว่ามันเป็นธรรมชาติของนักชกต่างชาตินะครับคือถ้าเทียบกันตามจริงก็ยังมองว่าเป็นราคาที่แฮกเกอร์ตี้ต่อแพงนะครับเพราะว่าเกมที่ คู่ต่อสู้อย่างฟิลิเป้โลโบเนี่ยเขาจะชนะได้ต้องชนะน็อกอย่างเดียว ถ้าจะมาเล่นเกมชั้นเชิงผมดูว่าเขายังช้ากว่าแฮกเกอร์ตี้หลายขุมเลยนะครับ แต่ว่าถ้าหากเขาเลือกที่จะเดินบวกเลยตรงนี้น่าจะมีสิทธิ์นะครับ เอาให้วัดกันไปเลยว่าใครแกร่งกัน เอาที่สภาพร่างกายไปเลยตรงนี้จะได้ลุ้นกว่านะครับ ก็ต้องไปลุ้นที่นับน็อกเลย เพราะฉะนั้นราคาที่แฮกเกอร์ตี้เปิดมาต่อแพงเนี่ยก็คงไม่แปลกนะครับสองหนึ่ง สามหนึ่งมีแน่นอน คู่นี้มองว่าคู่ต่อสู้ของแฮกเกอร์ตี้ยังบู๊ไม่พอครับในเกมที่ผ่านๆมายังบู๊ไม่พอ เพราะฉะนั้นแล้วก็คิดว่ายังเป็นแฮกเกอร์ตี้ที่น่าจะเอาตัวรอดได้ครับ แล้วก็ดูรูปร่างอีก ตอนแรกก็นึกว่าแฮกเกอร์ตี้เนี่ยจะเสียเปรียบรูปร่างมากกว่านี้นะครับ แต่จริงๆก็ไม่ใช่นะครับ อย่างเช่นถ้าเขาเสียเปรียบรูปร่างมากๆ อย่างตอนที่เจอกับฟาบริซิโออารันเดนะ ฟาบริซิโออารันเดที่ได้ใหญ่ ก็ยังมาพลาดท่าโดนหมัดของแฮกเกอร์ตี้จนได้เหมือนกัน เพราะฉะนั้นแล้วรูปร่างไฟต์นี้ไม่ได้ใหญ่ไปกว่าแฮกเกอร์ตี้เลยนะครับ รูปร่างพอๆกันนะครับ จากภาพที่ยืนปะทะกันอยู่ ก็ยังชื่นชอบไปที่แฮกเกอร์ตี้ คิดว่าไม่ประมาทครับ แล้วก็ใช้ความเร็วใช้ความสดนะครับ น่าจะผ่านได้แฮกเกอร์ตี้เพิ่งอายุ ยี่สิบหก เอง ส่วนฟิลิเป้แก สามสิบ แล้วนะครับ ก็น่าจะสดบทเก๋าครับคู่นี้ คู่ต่อมาเป็นมวยไทยแบนตัมเวทเหมือนกันครับ หนึ่งร้อยสี่สิบห้า ปอนด์เสมาเพชรแฟร์เทคครับ เจอกับทางโมฮัมเหม็ดยูเนสราบา เสมาเพชรแพ้มานะครับ แล้วก็ไฟต์นี้พูดเรื่องน้ำหนักให้ฟัง เสมาเพชรชั่งได้ หนึ่งร้อยสี่สิบห้า ปอนด์พอดี ส่วนโมฮัมเหม็ดยูเนสราบาครับ ครั้งนี้ก็เอาดีๆหน่อยนะชั่งได้ หนึ่งร้อยสี่ สิบสามจุดสองห้า ครับถือว่าลดน้ำหนักได้สวยเลยแล้วก็ถือว่าทำได้ดีครับเพราะว่าแกก็โอ้โหลดแบบลดเหนื่อยเหมือนกันนะครับลดมาในจนถึงขั้นขาดเลยแหละก็ดีขึ้นกว่าไฟที่แล้วตรงที่น้ำหนักนี่แหละครับเพราะไฟที่แล้วเนี่ยเหมือนกับว่าโมฮัมเหม็ดยูเนสราบาแกจะน้ำหนักเยอะกว่านี้หน่อยและถ้าพูดถึงเชิงนะครับก็คงจะเหมือนเดิมนะครับคู่นี้น่าจะใส่กันมันเลยและคงเป็นเสมาเพชรที่เดินก่อนนะผมคิดอย่างนี้เพราะว่าถ้าเกมยาวๆบดๆแล้วโมฮัมเหม็ดยูเนสราบาแกใหญ่กว่านะครับเพราะฉะนั้นแล้วก็อาจจะเสียเปรียบนะหากเสมาเพชรเลือกถอยคู่นี้ก็ผมอยู่ข้างเสมาเพชรนะครับผมคิดว่าน่าจะแก้มือได้แต่ว่าเสมาเพชรต้องเดินนะครับถ้าเสมาเพชรถอยเนี่ยถือว่าเปลี่ยนฝั่งเลยนะครับเอาเป็นว่าถ้าเสมาเพชรเดินไฟนี้ผมมองว่าผ่านได้ครับคือต้องเดินอัดเข้าไปต้องเป็นคนที่ชิงทำก่อนเป็นคนที่เลือกออกอาวุธแล้วก็เป็นคนคุมเกมให้ได้ว่าจะให้เกมมันเป็นไปในรูปแบบไหนถ้าเสมาเพชรนะครับไม่เลือกที่จะเข้าแล้วปล่อยให้เขาเดินเนี่ยแล้วก็รอดักอาจจะดักได้แหละแต่ถ้าเขาทุบเราได้เหมือนกันล่ะตรงนี้จบตรงนี้จอดนะครับเพราะฉะนั้นเราก็ต้องไปดูตามเกมว่าหน้างานจะเป็นไงถ้าเสมาเพชรเดินก็ชอบเสมาเพชรครับแต่ถ้าเสมาเพชรถอยในไฟนั้นผมมองว่าโมฮัมเหม็ดยูเนสบามีโอกาสที่จะบดเสมาเพชรจบลงได้ครับมี เอ็ม เอ็ม เอ รุ่นไม่เกินหนึ่งร้อยยี่สิบห้าปอนด์ครับแดเนียลวิลเลียมเจอกับทางลิโตอาดิวังแดเนียลชั่งได้หนึ่งร้อยยี่สิบห้าปอนด์พอดีส่วนลิโตอาดิวังชั่งได้หนึ่งร้อยยี่สิบสี่จุดเจ็ดห้านะครับคู่นี้ภาคพื้นผมมองว่าแดเนียลหมัดหนักกว่าเยอะนะครับหมัดหนักกว่าใช้คำว่าหมัดหนักกว่าเยอะเลยนะครับภาคพื้นยืนสู้ดีกว่าเยอะแต่ถ้านอนลงไปนะครับตรงนี้ไม่รู้ว่าแดเนียลวิลเลียมจะซ้อมมาได้ดีแค่ไหนนะครับแต่ว่าถ้าหากว่า เจ้าลิโตอาดิวังเนี่ยไม่ยอมไม่ยอมเล่นบนพื้นด้วยเลยนะครับจะนอนสู้อย่างเดียวเนี่ยอันนี้แดเนียลวิลเลียมคงเหนื่อยครับก็ถ้าลุ้นนับน็อกเนี่ยลุ้นไปที่แดเนียลวิลเลียมแต่ว่าท่านเน้นลุ้นไปที่คะแนนด้วยนะครับเผลอๆลิโตอาดิวังอาจจะชวนนอนอย่างเดียวนะครับนอนกันยาวๆไปเลยสามยกนะครับก็คู่นี้ผมมองว่าลิโตอาดิวังเหนือกว่านะครับน่าจะกินได้ด้วยการวางเกมวางแผนนะครับเล่นเกมละเอียดละเอียดรอบคอบไม่บวกไม่มั่วนะครับลิโตอาดิวังชนะได้ครับส่วนแดเนียลวิลเลียมก็ต้องมารอดูครับว่าจะมาดีแค่ไหนในไฟนี้คู่ต่อมาครับคู่นี้ก็โอ้โหรูปร่างถือว่าจับแมวเลยครับ ซาวแซดทรูจิโลครับชั่งได้หนึ่งร้อยหกสิบเก้าปอนด์ส่วนเลียมโนแลนชั่งได้หนึ่งร้อยหกสิบแปดจุดเจ็ดห้ารุ่นยักษ์หนึ่งร้อยเจ็ดสิบปอนด์ครับคู่นี้ผมมองว่านาวเซตแกยังช้าอยู่นะครับกับไฟล่าสุดที่เจอกับทางรุ่งราวีเพราะฉะนั้นเราอยู่ที่เลียมโนแลนครับคู่นี้ชื่นชอบไปที่เลียมโนแลนได้เปรียบช่วงชกด้วยนะครับแต่ว่าส่วนหนาเนี่ยดูว่านาวเซตแกจะโอ้โหหนาใช้ได้เลยนะครับแฟนมวยชอบใครคู่นี้ก็คอมเมนต์เข้ามาบอกกันครับมี เอ็ม เอ็ม เอ รุ่นหนึ่งร้อยแปดสิบห้าปอนด์ครับฮิโรยุกิเทสุกะครับฮิโรกิเทสุกะในชั่งได้หนึ่งร้อยแปดสิบสองจุดห้าครับเจอกับทางอับราโอโอมาริมครับชั่งได้หนึ่งร้อยแปดสิบสองจุดห้าคู่นี้ผมชอบญี่ปุ่นนะครับก็เคยเห็นฟอร์มเคยเห็นตีนมาแล้วครับนักชกวัยสามสิบสี่ปีเจ้าของส่วนสูงหนึ่งร้อยหกสิบแปดเซนติเมตรครับก็ต้องรอลุ้นกันดูเลยครับคนนี้ภาคพื้นก็ได้นะครับแต่ยืนพื้นนี่ก็อาจจะเตะไม่ค่อยสวยเท่าไหร่นะครับแต่ว่าจังหวะสเต็ปการป้องกันตัวก็โอเคอยู่ชื่นชอบไปที่นักชกชาวญี่ปุ่นครับมีลุคลิเซียครับเจอกับทางเอ็ดดี้อาบาโซโล คือก็ลุกได้สูงนะครับสูงยาวเอ็ดดี้อาบาโซโลก็นี่ครับรูปร่างช่วงชกนี่ถือว่าอูมาแน่นเอียดเลยครับกล้ามเนื้อดีครับคู่นี้มันครับผมบอกเลยว่ามันแน่ถ้าใครชอบแบบจังหวะเดินบทเดินเบียดเดินบู๊ครับทั้งสองคนเนี่ยเป็นสไตล์คล้ายๆกันเลยนะแต่ถ้าพูดถึงเรื่องน้ำหนักครับลุกเนี่ยชั่งได้หนึ่งร้อยห้าสิบห้าครับส่วนเอ็ดดี้อาบาโซโลชั่งได้หนึ่งร้อยห้าสิบสามนะครับพูดถึงลุกนะครับลุกเองก็ไปเจอกับทางโจนัทวุฒิมาก็ถือว่าเบียดได้ดูดีเลยนะครับสู้กับโจนัทวุฒิได้สนุกเลยส่วนเอ็ดดี้อาบาโซโลก็เห็นฟอร์มมาหลายไฟท์นะครับในรายการ ONE เป็นมวยที่อูสู้ดีมากๆนะครับบทเบียดมีอาวุธครบเครื่องเหมือนกันคู่นี้อาวุธแบบดีทั้งคู่เลยนะครับมีศอกกลับมีลูกอาวุธแบบพิฆาตทั้งคู่เลยคู่นี้ต้องมาดูกันครับว่ามันจะเป็นเกมยังไงครับแต่ว่าถ้าพูดถึงน้ำหนักตอนนี้ครับอยู่ที่ลุคลิเซียครับหนึ่งร้อยห้าสิบห้าแสดงว่าใหญ่ได้กว่านี้อีกพอสมควรครับส่วนเอ็ดดี้อาบาโซโลน้ำหนักก็จะอยู่ประมาณราวๆนี้แหละครับหนึ่งร้อยห้าสิบห้าครับเพราะว่าวันที่เขาชั่งนะเขาชั่งได้หนึ่งร้อยห้าสิบสามเนาะคู่นี้ผมชอบตัวเตี้ยกว่าแล้วกันผมชอบเอ็ดดี้อาบาโซโลนะครับผมชอบในความดื้อความทรหดของเขาครับแต่ว่าถ้าลุคลิเซียสามารถเปิดแผลเอ็ดดี้อาบาโซโลได้เนี่ยผมว่าอันนี้เอ็ดดี้อาจจะเหนื่อยนะครับเพราะว่าถ้ามีแผลแตกแล้วจะเป็นยังไงไม่ทราบแน่เอาว่าเอ็ดดี้ต้องป้องกันตัวดีๆครับแล้วก็ไปกดน็อกลุคลิเซียคู่นี้ผมเล่นว่ามีนับน็อกเลยครับมวยหญิงรุ่นสตรอเวทครับน้ำหนักไม่เกินหนึ่งร้อยยี่สิบห้านัทวันเดอร์เกิร์ลครับชั่งได้หนึ่งร้อยยี่สิบห้าพอดีส่วนมาติน่าเคียซิสภาครับก็ชั่งได้หนึ่งร้อยยี่สิบสี่ก็ถือว่าเป็นนักสู้ที่อายุน้อยทั้งคู่นะครับเป็นมวยสดๆเลยเจอกันจากโปแลนด์ครับมาติน่าแต่ถ้าให้พูดจากใจผมว่าน้องนัทแกก็ยังไม่เท่าไหร่เอาตรงๆนะครับน้องนัทแกก็ยังไม่ได้คมหรือว่าไม่ได้ดูเหนือกว่านักชกต่างชาติคนใดๆนะครับเอาเป็นว่าก็เอาใจช่วยน้องนัทวันเดอร์เกิร์ลแล้วกันก็เอาใจช่วยนักชกไทยครับคู่นี้ก็เชียร์อย่างเดียวครับเราก็ได้เปรียบช่วงนะครับเราได้เปรียบความใหญ่แล้วก็ได้เปรียบส่วนสูงด้วยครับสำหรับน้องนัทแล้วก็เป็น เอ็ม เอ รุ่นหนึ่งร้อยยี่สิบห้าปอนด์ครับมาซวนมาลาซีเอฟครับเจอกับทางยูซูเกะซารุตะครับมาชัวเนี่ยชั่งได้ หนึ่งร้อยยี่สิบสี่จุดเจ็ดห้า ครับยูสุเกะก็ชั่งได้ หนึ่งร้อยยี่สิบสี่จุดเจ็ดห้า เหมือนกันคู่นี้ผมไม่รู้จักทั้งคู่เลยนะครับแต่ว่าดูรูปร่างแล้วครับนักมวยญี่ปุ่นเนี่ยเหมือนจะเป็นนักมวยปล้ำอาชีพเลยครับร่างมาเฉพาะแขนเลยครับน่าจะล็อกลัดเหนื่อยพอสมควรเลยเจอกันแบบนี้ข้ามมาที่คู่ของทองพูนเลยนะครับทองพูนชั่งได้หนึ่งร้อยยี่สิบห้านะครับส่วนทีมูซูอิคอฟชั่งได้ หนึ่งร้อยยี่สิบสี่จุดเจ็ดห้า รูปร่างตรงนี้เราเสียเปรียบก็ส่วนสูงนิดหน่อยครับแต่ว่าเรื่องของความใหญ่ความหนาเนี่ยผมมองว่าพอๆกันประสบการณ์ชกอยู่ที่เราครับเขาเองเนี่ยสถิติอย่างเป็นทางการของคู่ชกทองพูนนะอยู่ประมาณสักสิบเอ็ดไฟท์นะครับสิบเอ็ดไฟท์สิบสองไฟท์ไม่เกินนี้เลยส่วนทองพูนก็ต่อยมาโอ้โหต้องบอกว่าใช้คำว่าต่อยมาแบบนับไม่ได้ครับสำหรับนักชกรายนี้คือคู่ชกทองพูนนะครับเขาก็มีฟอร์มให้เห็นหลายไฟท์นะครับจริงๆก็ไปต่อยที่กัมพูชาบ้างต่อยในไทยก็มีนะครับเวทีมวยที่ภาคใต้ซึ่งเขาจะแพ้มวยฝีมือจ๋าๆนะครับถ้าเอาจริงๆนะเขาแพ้มวยฝีมือจ๋าๆนะแต่ว่าถ้าเป็นมวยที่บวกกันเนี่ยอันนี้ก็คิดว่าเขาก็ไม่ธรรมดาเหมือนกันนะถ้าจะเดินใส่กันเลยเพราะฉะนั้นแล้วทองพูนนะครับไฟท์เนี่ยอาจจะต้องเล่นฝีมือด้วยนะครับใช้จังหวะดักออกอาวุธน่าจะโอเคนะครับมีจังหวะลุกก็ค่อยลุกมีจังหวะไล่ก็ค่อยไล่แล้วก็ออกแข้งเยอะๆครับสำหรับเกมนี้ไม่รู้ว่าทองพูนจะวางเกมวางแผนมายังไงนะหรือว่าเขาจะบุกให้รู้แล้วรู้รอดก็ต้องรอดูครับแต่ผมผมยังชอบทองพูนอยู่นะครับคู่นี้ผมชอบทองพูนครับก็คิดว่าไม่ประมาทน่าจะผ่านไปได้ครับสำหรับไฟนี้คือต้องลองดูแหละว่าถ้าบวกแล้วมันเป็นยังไงนะครับถ้าบวกแล้ว เหมือนจะสู้ไม่ไหวก็ออกมาเล่นฝีมือเลยน่าจะได้นะครับไม่รู้ว่าซ้อมกันยังไงเอาตรงๆนะครับแต่ว่าเรื่องของความแข็งแกร่งแข็งแรงค่าย พี เค เขาอัดมาดีอยู่แล้วนะครับก็ต้องมารอลุ้นกันครับเดี๋ยวผมวงทีละคู่เลยนะครับคู่เอกมองว่าแฮกเกอร์ตี้ดีกว่าครับแฮกเกอร์ตี้ชนะได้ครับแล้วก็คู่แปดนะครับคือเสมาเพชรกับโมฮัมเหม็ดยูเนตบาคู่นี้ยังชอบที่เสมาเพชรอยู่นะครับแดเนียลวิลเลียมกับลิโตดีวังชอบลิโตดีวังครับเลียมโนแลนกับนาวเซตชอบเลียมโนแลนครับฮิโรยุกิเจอกับทางอับราโฮครับก็ชอบฮิโรยุกิครับลุคลิเซียกับเอ็ดดี้อาบาโซโลชอบเอ็ดดี้อาบาโซโลวันเดอร์เกิร์ลกับมาตินาครับจังชอบไปที่วันเดอร์เกิร์ลอยู่นะครับมาซัวเจอกับยูสุเกะนะครับคู่นี้ชอบมานซัวครับคู่ทองพูนกับทีมูชอบทองพูนครับคิดว่านักชกไทยน่าจะผ่านได้ทุกคนครับอันนี้คือถ้าเอาแบบในช่วงแรกก่อนแต่ว่าถ้าสามตัวที่คิดว่าน่าจะไปได้แน่ๆนะครับก็คือแฮกเกอร์ตี้ครับหนึ่งเลยครับแฮกเกอร์ตี้ สองคือเลียมโนแลนครับ แล้วก็สามนะครับคือเอ็ดดี้อาบาโซโลครับคู่นี้น่าจะได้เสียครับสำหรับเอ็ดดี้อาบาโซโลครับสามตัวตรงครับ